ครับ เราได้เทรอบ พื้นรอบ บ้านเสร็จแล้วนะครับ ครับเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บแบบออกเรียบร้อยแล้วนะครับ งานเทรอบบ้านของเรานะครับ ให้ชมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านครับเรียบร้อยนะครับ เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เทฟุตบาทรอบบ้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่งงานได้นะครับ บ้านทรงโมเดิร์นนะครับ ฟุตบาทเราเทวันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัน หยาบครับ เสร็จครับ เสาโชว์3ต้นนะครับ เสาโชว์3ต้นครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ปีกโชว์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งาน บ้านหลังนี้นะครับ ดูงานที่ฟุตบาทของเรานะครับ รอบบ้านนะครับ เราใช้ขัด ปั่นขัดหน้าหยาบนะครับ